สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามาบุกป่าเก็บเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ก็แล้วกลุ่มหนึ่งจ้ะ
สามดอก
สามดอกหนึ่ง นี่เห็ดระโงกเหลืองบ่
เด็ด งอกเหลือง
อืม เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ จนว่ามันบานแล้ว
บานเก่าบานแล้ววะ
อืม บอกถิ่มตีนมันเนี่ย ไว้มันเกิดใหม่
หน่อย เกิดให้เราเนี่ย
<laughs> ห้อยเขามาเคลียร์จะได้แต่แห่งมันเต็ม
ไปเจ๊เห็ดผอ
บ่ โอ้ยนี่เพิ่นห้อยเพิ่นเคลียร์เห็ดเพาะติเนี่ย ได้สามดอกแล้วพี่น้องมามื้อนี้ นี่เด็กเขาเคลียร์แล้วเขาเอามันว่าหมดเห็ดเพาะ
จะว่าได้อยู่ อืมไปเจ๊เห็ดผอ
พี่น้อง เพี่ยมองเพิ่นเคลียร์หาเห็ดเพาะแหลกแอ่แหล่อยู่
ไม่เก๋เห็ดโงกเหลืองแถวนี้
เดี๋ยว ได้แล้วสามดอกพี่น้องเห็ดระโงกเหลือง
แขนหาง่ายเลย
นี่พี่น้อง ลูกอีสานบ้านนาพ่อกีหนึ่ง กีมัน จึกจึกจึก กีมันจะกีมัน กีมันได้แล้วหนึ่งกี นี่เจอคือกันค่ะเจอคือกัน นี่ ได้กีหนึ่งพี่น้อง เจอคือกัน อันนี้อหย่าง อันนี้เห็ดเพาะพี่น้อง เห็ดเพาะค่ะนี่ ห้อยเป็นเคียหาเห็ดเพาะจนแหลกแอแหละ อืมได้กีหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งจะแก่แล้วเอาเอาแต่ต้นนั้นโบกมันเขาไม่ต้องเอาแต่ นี่ นี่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  เอาโบกมันทิ้ง ลูกอีสานมื้อนี้ลูกอีสานมานะลืมขากล่องนะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวเด้อค่ะ น่าในที่สุด ลูกอีสก็ได้เจ้าตั้งสองดอก หาอีกหาอีกค่ะหาอีก นี่พี่น้องเจอแล้วค่ะเจอแล้วอีกดอกหนึ่ง นี่แต่มันมาเกิดเป็นหมู่อ่ะเนาะ
อืม
นี่เจออีกดอกหนึ่งจ้า
อืมเกิดเนาะ
เกิดที่ละดอกเลย
เนี่ยบ้านนางกลัวอยู่นี่
นี่พี่น้อง ได้แล้วอีกดอกหนึ่งค่ะดอกหนึ่งโอ้น้ำเกาะ นี่
ของ
โอ้บ่มีมืออันเอาขี้ดินออกพี่น้องว่างกันเลย นานในที่สุดก็ได้แล้วสามดอกพี่น้อง เจอแล้วอีกดอกหนึ่ง อืมพี่น้องอันนี้เห็ดระโงกเหลืองค่ะสองกีนั่นกีหนึ่งจุปุอยู่หัน น่าได้อีกแล้วพี่น้อง สองกีสองกี นี่อีกกีหนึ่ง
แต่นั่นล่ะที่นั่นล่ะ
นี่เป็นสามกี โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
นี่ลูก เห็นเหลืองเริ่มเกิดเด็กแล้ว
อืม ส่วนมากถ้าเกิดมันมัน มันมันเน่า
อือหือมันนั่นกูมาบ่เห็น
อืม เหมือนห้อยเขาเหยียบจนมันเน่าเป๊ะเน่าเปียดหมด
มันเน่า
อืมเขาเหยียบมันหักเนาะมันขึ้นบ่ได้เนาะ
โอ้เหลืองเดิน
อืม
นี่ดิเฮ้ย ตรงนี้เห็นน้ำ
ไหน หุ่นพี่น้องเด้อ เฮ็ดจุบุอยู่ดอกนี่ น่า
แล้วนี่เห็นงามบ่
อืม
เอ
ละโงก๊เหลืองละโงกเหลืองค่ะ
นี่อื่นนี่ปาดเบิดเลยนี่
บานเดี๋ยวคันบ่มีคนเห็น นี่เพิ่นต้องเอา เอามีดเหลาตีนมันจังซี่ค่ะมันจังว่าเปื้อน
เดือนนี้ได้ที่หมูเหลือง
นี่ดอกหนึ่งพี่น้องแต่มันบานแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นบ่เห็นมันมันบานเพ้อเบ้ออยู่ จืดนี่ค่ะดอกหนึ่งโอ้ยลูกอีสานเห็นอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเพ้อเบ้ออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ดอกบักใหญ่เลย
กี
กี่มัน
กีกี
อืดอืดเอาจังใดล่ะ
ครับกีเจอเข้าบ้าน
เอ้ยเฮ้ย
เกิดแค่นี้
มันต้องงัดดิ โอ้มันอยู่บักเลิกเลยพ่อใหญ่รอ
มันละดอกสองดอก
นี่พี่น้อง ได้อีกแล้วดอกหนึ่ง เดี๋ยว ลูกอีสานบ้านนาบ่มี มือลอกขี้ดินออก เพิ่นต้องเหลาขี้ดินออกจังซี่ค่ะพี่น้อง เอาออกจาก ออกจากกันโคนมันเหลาเหลาออกแล้วเพิ่นก็จังสิเอาใส่กระตา เหลาจังซี่ เหลาออกจังซี่ค่ะนี่ งาน ได้แล้วได้อีกแล้ว พี่น้องอีกดอกหนึ่ง โอ้สามดอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกอีสานบ้านนาเก็บกันเด้อ โอ้นี่สามดอกค่ะสามดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ เออดอกหนึ่งค่ะ นี่ อึบอึบอึบก่อก่อน โอ้ยเออ สามดอก โอ้ลูกอีสานบ้านนาบ่มีมือเลาะขี้ดินออกพี่น้อง เดี๋ยว <coughs> เอาไปเลาะบ้านก็ได้เนาะค่ะตอนเขาแกง หวานนี่แกงไปแล้วมื้อนี้จะเอาไปหนึ่ง ถือโอ้ยได้แต่นี่มันขึ้นมาได้แต่ดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ถ้าเขาบ่เห็นมันมันนี่ก็สิบานเบิด อึเอายากคักพี่น้องเอ้ย กีโอ้ย มีดมันหน่อยมันได้แตะเบามัน มันได้แตะอันนี้ขึ้นมา น่ะ มีดมันงัดบ่ได้มันได้แต่แต่
ใครให้จีมัน
กีมัน
อีนี่มันขอไปจีบ่
อืม
กูว่าขอจีจะจีเลยเป็น
อืม นี่พี่น้องวันนี้เฮ็ดเพิงหยังเนี่ย
เพิงดำเพิงแดง
เออ เฮ็ดเพิงพี่น้องวันนี้
ยังงามเลย
เฮ็ดเพิงก็เกิดแล้ว
โอ้หา
เออดอก
นี่ดอกไงมัน
ใหญ่เบ้อเร่อเลย เพิ่นน่ะอยู่ในกระตายใหญ่รอน่ะเฮ็ดเพิงพี่น้อง
หาเบิ่งหมูมันกัน
ต้นไม้จะเกิดเป็นหมู่ติเฮ็ดเพิง
อืม
อืม เมื่อยแล้วค่ะเมื่อยแล้ว
ได้เห็ดเพิง
นี่พี่น้อง เอาเบิ่งตาตาแห้งตาแห้งได้หลายแล้ว ตอนเจ็บตาแห้งบ่เอิดเว้ย
คนละมุมเนาะ
บอกแล้ว ว่าตาแห้งรักแปลวเห็ดแท้ว่าสั่นว่า โอ้ย
ของอยู่มุมหนึ่ง
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพี่น้องย่างจนล้าแป้งแซงแล้ว ได้เห็ด ของคนท่านได้พอแกงอยู่ว่าสั่นว่า ยังไปมุมนี่ จ้าจ้า เออเออเออสิลมแท้ เดี๋ยวเฮาสิ มาเบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดเด้อพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ด นี่เพราะว่า เฮาสิกลับแล้ว สองคนได้แกงหนึ่งพอดี ไปเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศป่าเห็ดให้เบิ่ง อืมบรรยากาศ อากาศร่มรื่นนะพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ด ตอนตอนนี้เรากำลังสิกลับ เดินทางกลับแล้วจ้า สองคนเด็กแกงหนึ่งพอดีพอมื้อนี้มาแค่สองคนเด้อค่ะ มื้อวานนี่ ไม่ได้มากับยายยายเพิ่นได้เห็ดบักอย่างหลายหนึ่ง มื้อนี้เจ้าของมาเอง ก็ตะลอ มาได้เลยพี่น้อง พาถ่ายบรรยากาศป่าเห็ดเด้อค่ะป่าเห็ดป่าเห็ดป่าเห็ด สวยมากคนเริ่มหลายพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายอัน กระตาเห็ด ตาจ้อยให้เบิ่ง สวยมากคนเริ่มหลายแล้ว เพิ่นก็มาหากินคือกัน เพิ่นมาเจ้าของกลับจ้ะเพราะว่าเขามาแต่เช้า เป็นหัวตะมากันสวยๆมาหากิน จืดจืดขอดูกระตาเห็ดหน่อย นี่
เบิดมองหาแล้ว
นี่มีใบออบแอบพร้อมพี่น้อง นี่เดี๋ยวเขาจะไปแกงกัน มื้อนี้มื้อวานนี่แกงแล้วพี่น้องมื้อนี้เขาจะเอาไปหนึ่งมั้ง นี่ ขอจบคลิปแค่นี้กันเด้อค่ะเดี๋ยวสิเดินทางกลับบ้านแล้ว สิถ่ายบรรยากาศป่าเห็ดให้เบิ่ง อืม แล้วจะหัวสัก กำลังจะเดินทางงางลงเขาเมื่อบาน นี่
โทรถามหนึ่งเพื่อนดูมาไป
โทรศัพท์มีคืนอยู่บ่ของแกมีคืนไหม
ฮะ
มันมีคืนบ่ดูของแกดิ
บ้าง มีบ้าง
ลงหลุมอันนี้คืนเนาะคุณพี่น้องบรรยากาศป่าเห็ดตื้อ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 
มี
นี่วะ
มี
มันจากโมงแล้ว
สองโมง
สองโมงตรงเหรอ
สองโมงแปดนาที
เดี๋ยว ยางมาตั้งโดนหัวแต่สองโมง นี่บรรยากาศป่าเห็ด นี่เห็ดของลุยสันบรรณา จบคลิปด้วยตอน ตาเห็ดพ่อใหญ่แห่งเด้อค่ะแค่นี้กันเด้อค่ะขอบอย่าลืมกดติดตามลุยสานบ้านนาเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้า